ช่วงลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ดำเนินรายการโดย ดีเจนายหนังมนูนกำเนิดทอง
เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือนช่วยกันตักเตือนและโลกโลกล้านล้าน วัฒนธรรมบ้านเราและสืบทอดยาวนาน วัฒนธรรมบ้านเราสืบทอดยาวนานโกยาตายายให้ไหวของดีของดีแล้วให้ไหวของดีหนุ่ยเออ ปากใต้อุดมและสมบูรณ์มากครัน ภาคใต้อุดมและสมบูรณ์มากครันธรรมชาติสีสันและสง่าราศี นั่งลุงโนราลิเกปากามี นั่งลุงโนราลิเกปากามีรวมสร้างความดีศักดิ์ศรีชาวใต้ โอ้แล้วรวมกันสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีชาวใต้นะโลกโลกล้านล้านเฮอ
เกิดมาจากหนึ่งต้องตอบแทนแผ่นดินเกิด การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ การสำนึกในหน้าที่และก็ความรับผิดชอบ ยังเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องทำกันไป ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับนี่คือรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ผมศิลปินมนูญกำเนิดทองนะครับ อ่าพบปะกับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ครับผมไม่ติดภารกิจใดเลยนะครับ อ่าก็จะดำเนินรายการแต่ถ้าว่าอยู่นอกพื้นที่ถ้าโฟนอินกันไปตามเรื่องตามเรา เพื่อให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับได้ยินเสียงว่าเออรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้เนี่ย ก็ยังอยู่กันลุยยังปบปากันลุยทางสวทตรังเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์หรือว่าทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์สวทตรังครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ทุกๆวันอาทิตย์ นะครับวันนี้กาฝนฟ้าเฉพาะที่ในตรังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่หมู่บ้านการเคหะนี่ฝนตกตอนนี้เปล่าๆลงแล้วซาซาลงแล้วนะครับ ซึ่งฝนฟ้าเป็นเรื่องของธรรมชาติ อ่าแต่วันนี้อาจจะตกทิศเพี้ยนไปจากธรรมชาติมั่งไม่เป็นฤดูกาลเท่าใด เพราะความเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในโลกใบนี้แหละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ธรรมชาติจะเดินทางไปปันพืชก็สุดแล้วแต่แต่ว่าเราเนี้ยก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป นะครับมันไปตาม การการดำเนินชีวิตของมวลมนุษยชาติไปตามชนชาติไปตามพื้นที่ไปตามภูมิภาค นะครับแต่ละภูมิภาคนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับว่ากันไปภาคใต้เรากันเนี่ย ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นฤดูฝนหรือว่าบางทีมรสุมก็มามั่งเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเรามีทะเลสองฝั่ง นะครับอากาศแปรปรวนอยู่ได้ทุกเวลานะครับ นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ฝนตกนี่ก็ต้องแลกกันแล้วครับทุกคนก็บางทีก็ลืมไปมั่งเรื่องการดูแลสุขภาพ ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะร้อนมั่งเย็นมั่งร้อนมั่งเย็นมั่งครับท่านผู้ฟัง มันทำให้สุขภาพเราร่างกายเราปรับไม่ทันนะครับเดี๋ยวเป็นหวัดมั่งหวัดเล็กหวัดใหญ่ก็ว่ากันไป เอ่อ ก็ต้องดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพนะครับก่อนเราจะไปหาหมอนี่ต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับ ผมก็แรงกันอยู่เสมอเสมอว่าคนที่รู้ดีที่สุดนั่นคือตัวของเราเองนะครับท่านผู้ฟังเรื่องสุขภาพนี่สำคัญ ถ้าตราบใดที่เรายังมีสติสัมปชัญญะอืมคือไม่ถึงว่าไม่เฟื่อนนะ <laughs> ยังจำเพื่อนพุ่งได้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานได้ก็ถือว่า อืม ต้องต้องพยายามสังเกตว่ามันเจ็บแบดหัวหรือว่าเจ็บพุงหรือว่ามันแก๊สมันเหมื่อยตรงไหนก็สุดแล้วแต่ นะครับ ก่อนไปหาหมอหมอก็คือไปถึง วาระที่ต้องต้องซ่อมเลยนะครับอืม เราต้องบำรุงรักษาก่อนนะครับร่างกายก็เหมือนรถเนี่ยต้องแล่น้ำมันเครื่อง แล่แบตเตอรี่แล่อะไรก็เรียกเราต้องบำรุงรักษาก่อนก่อนที่ซ่อม แต่แต่ถ้าเราไม่บำรุงรักษาดูแลรถก็เหมือนกับคนนะครับพอถึงเวลาต้องเข้าโรงซ่อมเหมือนกันนะครับ เออแต่ถ้าเราดูแลดีๆรถก็เหมือนกันเช็คมันเครื่องเช็คน้ำเช็คมันเบรกอะไรก็สุดแล้วแต่ พอถึงเวลาถ้าใช้งานมากๆมันก็ถูกซ่อม แต่การซ่อมรถกับซ่อมคนนี่มันไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังครับซ่อมรถกับซ่อมคนนี่ไม่เหมือนกันรถอย่างที่หาอะไรได้ แต่คนนี่มันหาอะไรยากเลยนี่ครับ <laughs> เราเล่นไงเป็นเรื่องของบันเทิงไปเลยครับเราอย่าไปวิตกอย่าไปกังวล เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่ทุกคนต้องพบมันเป็นมาชั่วกัปชั่วกัลป์ตั้งแต่เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาในโลกนี้ มันไม่รู้กี่ศตวรรษมาแล้วต้องน้อมรับมันไม่ได้ <laughs> เราอย่าไปยึดติดนะครับอย่าไปลุ่งกับเรื่องสมมติเหล่านี้นะครับมันซึ่งตั้งปีแล้วอย่าคิดว่าเออเป็นคำพูดที่ไม่เป็นมงคลนะและไม่ใช่ต้องยอมรับความเป็นจริง แต่สำหรับเยาวชนสำหรับเด็กก็อาจจะคิดไม่ถึงจุดนี้เพราะวัยเขาอาจจะผ่านประสบการณ์มาหน่อย แต่คนที่ผ่านประสบการณ์มามากๆบางคนก็ทำใจได้บางคนก็ทำใจไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องทำและกับท่านผู้ฟังเรื่องการ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยต้องยอมรับมันครับก็เหมือนที่ผมแรกนะครับต้องป้องกันนะต้องดูแลตัวเอง อะไรเรากินได้ตรงไหน เราไปได้เราแพ้อะไรมั่งเรากินอะไรได้มั่งกินไม่ได้มั่ง ตัวเราเลยสำคัญนะครับไอ้สิ่งไม่ดีก็อย่าเอาเข้าร่างกายนักแรง ก็เรียกว่าเมื่อมันเราก็เรียกว่าน้ำจันนะนะน้ำจันนี่ถ้ามาเกินมันก็ไม่ได้ เคยไปวันก่อนไปงานฌาปนกิจกองทีมงานที่ปัตตาลุงที่เล่น้อย <laughs> นะครับไปถึงอายุห้าสิบเลือปีนะครับหมอไปตรวจเช็คแค่ว่าแอลกอฮอล์นี่มากกว่าเลือดไม่สามารถที่ซ่อมได้แล้ว <laughs> ไม่สามารถซ่อมได้ แต่ต้องจากไปนอนทรมานอยู่เป็นหลายเดือนทีเดียว มันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเขาจะก็บางทีกินเป็นหวาเล่นนะครับกินกินก็เรียกว่าดื่มน้ำแข็งแต่น้ำไปแค่นี้ พอพ้นปรากฏกล้องการทางการแพทย์บอกว่าแอลกอฮอล์มากกว่าเลือดไม่สามารถดีรักษาได้ เพราะการรักษาของแพทย์นี่ก็ต้องผ่านเป็นเลือดไส้เลือดก็ว่ากันไปอืมใช้นี่เล่าให้ฟัง ถ้าผมจะเล่าเรื่องประสบการณ์เรื่องอะไรแต่ละวันมันมากนี่ครับเพราะผมเดินทางอยู่ตลอดงานขาวดำ งานแต่งงานคอนเสิร์ตงานบันเทิง พอเดินหมากเที่ยวหมากก็จะเห็นหมากเป็นเรื่องธรรมดาครับท่านผู้ฟังครับมันจะเห็นหมากเห็นหมากเลยก็จะ ปรุงได้ง่ายเลยครับเก็บข้อมูลไปมากมายหลายคนที่อาจจะไม่ได้เจอประสบการณ์เหมือนผมนะครับผมเจอมากๆจริงๆ ตั้งแต่วัยรุ่นจำความได้จนถึงป่านนี้หกสิบปีมิมไม่ได้ไปมากมาย มากมายจริงๆสามารถรู้ว่าไอ้นั่นควรไอ้นี่ไม่ควร ในการดำเนินชีวิตซึ่งหลายคนก็ไม่ได้มีประสบการณ์แบบนี้ผมมีจึงมาเล่าให้ฟัง ในบางเรื่องพบมามากนี่ครับ ที่เขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับประสบการณ์สูงที่เขาเรียกว่าประสบการณ์สูงในการดำเนินชีวิต พูดง่ายๆว่าพอทุกเรื่องร้อนร้อน อีกเย็นนี่ร้อนโอ้มันมากคลั่นทะเลงมาหนังย้อน อดีตไปนะครับไล่ทิ้งหลายอย่างจึง เอ่อสามารถเอาบางสิ่งบางอย่างมาพูดกับท่านผู้ฟังได้ว่านั่นคือประสบการณ์จริงเขาเรียกว่าประสบการณ์ตรง ปบมาทุกเรื่องกับกับคนกับปบมาไล่สาขาอาชีพ คนดีคนชั่วคน ชัดเจนไม่ชัดเจนบอกได้หมดและค่อนข้างจะวิเคราะห์ได้ว่าอะไรคืออะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นคือเป็นสัจธรรม มนุษย์ในโลกนี้ไม่มีใครคิดเหมือนกันสักคนนะครับ ผมเลย แยกออกว่าเราอย่าเอาแต่ให้ได้ดังใจเรา เพราะไม่มีทางคิดเป็นไปได้แม้กระทั่งเราพ่อเดียวแม่เดียวพี่น้องเดียวกันเราก็ยังคิดไม่เหมือนกันนะครับไอ้ปล่อยวางมั่งเรามีโลกก็เหมือนกันโลกที่คนก็สุดแล้วแต่ยังคิดไม่เหมือนต่างๆแต่โลกเรานี่ครับ พอเดียวแม่เดียวเนี่ยว่าพอว่ามันพอว่าอยู่กับสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไป ซึ่งบางคนก็เกลียดเกลียดเรื่องโลกเรื่องเท้าไม่ได้ดังใจ บางครั้งก็ทำวันนี้ดีที่สุดก่อนนะครับมันอาจจะมีมั่งแหละยิ่งสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนเยาวชนนี่ มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย จะเป็นเรื่องราวที่กล่าวที่วิเคราะห์ได้ว่าค่อนข้างจะยากเรื่องนึงนั่นคือ ถ้าเราแก่ตัวไปในอนาคตกันนะครับ เด็กปัจจุบันจะดูแลเหมือนเราดูแลพ่อแม่ผมว่ายากนะครับ เราสังเกตมาหลายๆเองหลายๆคนก็เขาแบบเหมือนอยู่แบบ ตัวใครตัวมันกันแต่ส่วนใหญ่อยู่กับโซเชียลกันจะมากว่า ไปเที่ยวมาหลายเองอยู่กับหน้าจอมือถือไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้อง ก็ ไม่ได้เป็นห่วงว่าพ่อไม่บายแม่ไม่บายอะไรมันคือส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเหมือนรุ่นพวกเรานะครับ รุ่นพวกเราเนี่ยพ่อแม่ค่ายเราก็เป็นห่วงควาวกันและดูแลกันและ แต่ปัจจุบันนี้ผมว่าค่อนข้างจะว่างยากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปนะครับสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปแต่เราไม่อบรมสั่งสอนเราหญิงนักกับไปเพื่อ มันเป็นคือพูดไงว่าส่วนใหญ่มันเป็นจะปานนั้นนะครับไม่รู้จำปลือ กาลูกเคยลูกมันกันแล้วก็ช่วยกันสอนช่วยกันเตือน เหมือนผมเองครับช่วงปิดเทอมนี้ก็พยายามที่จะพยายามคุยกับเด็กกันให้รู้เรื่องก็เรียกว่า เเราต้องจ่ายภาษาเดียวกันนะตรงกับเด็กนี่ครับ กับลูกๆเนี่ยนะครับต้องทำให้เห็นว่านั้นดีนั้นชั่ว ต้องทำให้เขาเห็นเลยก็ต้องอธิบาย นะนะถ้าอธิบายแล้วไม่ฟังแสดงว่าเขาก็ไม่ฟังเรา อธิบายครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามมาถ้าไม่ฟังหายปบโดยตัวเอง ให้พบด้วยตัวเองนะครับ ผมจำได้อยู่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าเด็กลูกมีลูกอยู่ ตอนนั้นจำได้ว่าสัก ช่องควบอะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับเล่าให้ฟัง ก็ชอบจิ้มพัดลม พอโตก็ทีหนึ่งไม่โซ่เลยว่างเลย ที่นั่นคือเรื่องธรรมชาติมันเป็นตัวกำหนดจีในพัดลมพอโต พอหลังจากนั้นกลัวไปผ่อนในกลายเป็นกลัว เอ่อก็เรียกว่ามันฟังฟังใจนะครับจำ เขาเรียกว่าจำนะครับนั่นคืออย่างนึง เด็กปัจจุบันก็เหมือนกันกับบางสิ่งบางอย่างต้องให้เขาพบด้วยตัวเองว่าการกบเพื่อนมันปั่นปลือ ให้เพื่อนไม่ดีไม่ดีนะก็จะพบด้วยตัวเขาเองแต่เราก็ต้องติดตามอยู่ห่างๆนะครับ เราอย่าไปบังคับเขาว่าตัวก็ติดตามอยู่ห่างเลยว่าเนี่ยก็ตามมันต้องเลี้ยงแบบเพื่อนทุกวันนี้นะครับไม่เหมือนแต่แรกไม่ได้ ต้องเตียวเคียนเตียวตีไม่ไม่ได้ไม่เหมือนแต่แรก เราใจคำพูดเราใจความปัญญาใจประสบการณ์เราเนี่ยซ่อนไปสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งลูกจะเจอ เอ่อลูกจะเจอเองว่าอะไรมันคืออะไรนะครับนี่คือเด็กในช่วงปิดเทอมนี้นะครับ ผมเองก็มีเวลาให้ลูกให้มากที่สุดพอเปิดเทอมนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันพอยุ่งแต่เรื่องทำการบ้านกันนี่ครับ การบ้านมันเยอะไม่รู้ทำคือ ในดูเด็กกันเลยกับเรื่องการบ้านนี้นะครับ เรื่องก็เรียกว่าป่ายเผาไปโรงเรียนนักไม่ไม่รู้ก็ใส่อะไรไปมั่ง ก็ด้วยผมเห็นหลายๆคนนะป่ายจนลั่งแอนนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องราวจำเป็นก็ได้ฝึกอย่างน้อยๆก็ได้ฝึกความอดทน เอ่อความอดทนฝึกไปเรื่อย อ่าไปถึงตอนเรียนโรดก็พกทีหนึ่งแล้วอ่าถ้าไปเป็นทหารก็เจอทีหนึ่งแล้วคือเป็นการฝึกความอดทนนะครับผมคิดว่านะครับ เอ่อท่านที่นี่เรื่องงานข้าวดำงานแทงกันตรงนี้ก็ มีไล่ตรองเลยที่บ้านนะครับเอ็นเอ็นไล่ตรองแล้วที่นี่ค่ะ แต่วันปิยมหาราชก็เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งนะครับยี่สิบสาม ตุลา อ่านะครับ เอ่อวันที่วันปิยมหาราชในกาแก่ตึงกันแล้วนะครับเดือนตุลาคมนี้เป็นที่รู้กันอยู่เป็น เขาเรียกว่าเป็นแนวทางปฏิบัติปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน นะครับซึ่งเมืองตรังเราก็นี่งานหลากหลายก็แก่ถึงกันแล้วนะครับงานกินเจวันนี้อยู่ในช่วงของการกินเจเออนะครับ การกินเจคือหมดเนื้อสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะช่วยสัตว์ได้ ไล่ตัวทีเดียวนะครับไล่ชีวิตทีเดียวในช่วงกินเจกินผักนะครับนะผมบางทีปีนี้ไม่ได้กินนะครับกลัวว่าไปต่างจังหวัดแล้วไปเจอไม่ได้เจอเจเลยอีอด ก็เลยว่างดไปปีนี้นะครับ กินมั่งไม่กินมั่งกินผักนะดีนะครับมันก็มีผลต่อสุขภาพเหมือนกันเลย ทำให้สุขภาพเราก็เรียกว่าขับถ่ายได้ได้สะดวกอ่า เราพูดไปพูดมาวัวควายจางมา ก็กินผักเหมือนกันกินหญ้าอะไรแบบนี้นะครับโตได้เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่คนไปกินแบบนั้นไม่ได้นะครับ เออแสดงว่าในในพวกผักพวกหญ้านี่มีมันมีสารอาหารอยู่มากมายทีเดียว ไม่นานจางอยู่ไม่ได้นะครับวัวควายก็อยู่ไม่ได้ <laughs> เออนี่คือธรรมชาติกำหนดไว้ดีเหมือนกันนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับอ่าวันนี้น้องชัยยาครับเป็นฝ่ายเทคนิค อยู่ที่สถานีควบคุมรายการอยู่ อ่าอ่าน้องชัยยาเปิดเพลงกันไปนะครับเปิดเพลงยาวๆกันจน จบรายการทีเดียวนะครับผมเองวันนี้ก็มีภารกิจ อยู่ที่บ้านก็มีเวลาให้ลูกๆสอนอบรมหาประสบการณ์ชีวิตให้ลูกเพื่อให้เขาได้เอาตัวรอดได้ในอนาคต นะครับท่านผู้ฟังครับไอ้น้องชายาได้เปิดเพลงในจนจบรายการไปเลยวันนี้ผมศิลปินมานนท์กำเนิดทองจากลารายการไปก่อนสวัสดีครับ
รักเธอถ้าโลกนี้ยังมีความรัก ถึงเคยอกหัก รักก็ยังมีค่า ผิดหวัง ได้แต่เช็ดน้ำตาเจ็บช้ำอุราเพราะเธอนั้นรักไม่เป็น เข้มแข็งจงยืนขึ้นยิ้มสู่โลก ปาดซับน้ำตาให้มันเหือดหาย ที่แท้ เธอก็ยังยิ้มได้ซ้ำยังหายใจไม่ตายเพราะถูกรักลวงโอ้ความรัก ความรัก ในโลกกว้าง ยังมีเส้นทางให้เธอนั้นเลือกไขว่คว้า เลือกรักเลือกพิจารณา ไม่ช้าความรักก็กลับคืนใหม่ รักเธอถ้าโลกนี้ยังมีความรัก ช้านัก รักนั้นอาจหลุดลอย รักเสียให้สมใจที่คอยถึงรักน้อยน้อยแต่ขอให้รักนานนาน โอ้ความรัก ความรัก ในโลกกว้าง ยังมีเส้นทางให้เธอนั้นเลือกไขว่คว้า เลือกรัก เลือกพิจารณา ไม่ช้า ความรักก็กลับคืนใหม่ รักเธอถ้าโลกนี้ยังมีความรัก